สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาพูดถึงชุดปุ่ม Cursor Key นะครับของเครื่อง IP Phone นะครับ DT เก้าสองศูนย์ Series นะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้จะเป็นโมเดล ITK-6D-1P วงเล็บ BK)TEL นะครับเป็นเครื่องสีดำซึ่งมีฟังก์ชันคีย์ขนาด หก ปุ่มนะครับแต่ว่าคลิปนี้จะพูดถึงส่วนของเฉพาะ Cursor Key นะครับอันนี้เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของเครื่อง NEC ซีรีส์นี้ทีเดียวนะครับสำหรับซีรีส์ DT เก้าสองศูนย์ นี่ถือเป็นรุ่นเครื่องรุ่นใหม่ล่าสุดของ NEC นะครับเป็นเครื่อง IP Phone ที่ใช้กับระบบโทรศัพท์ ไอ พี วี เอ็กซ์ เอส วี เก้าพันหนึ่ง นะครับ เอส วี เก้าพันสาม แล้วก็ เอส วี เก้าพันห้า ใช้ได้ทั้ง สาม รุ่นเลยทีเดียวสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับเรามาพูดถึงตัวปุ่มชุดปุ่ม Cursor Key นะครับบริเวณนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ เวลาเรากดไปนะครับจะมีคำว่า Redial ก็คือว่าการใช้งานสำหรับการโทรหมายเลขที่เราโทรไปแล้วนะครับคือการโทรซ้ำนั่นเอง เวลากดลูกศรขึ้นลูกศรลงนะครับก็จะมีหมายเลขที่เราเคยกดใช้ไปแล้วนะครับวิธีใช้ก็คือว่ากด speaker ณตำแหน่งที่เราต้องการนะครับหลังจากนั้นนะครับตัวหน้าจอก็จะแสดงหมายเลขซึ่งเราโทรไปเพราะด้านซ้ายมือมือจะเป็นปุ่มที่เช็คข้อมูลเวลาที่เราต้องการหมายเลขที่เราเคยใช้งานแล้วนะครับเคยโทรไปแล้วเราก็สามารถเรียกกลับมาเพื่อจะโทรไปได้อีกไม่ต้องกดหมายเลขใหม่ ปุ่มข้างล่างข้างบนนะครับของชุด Cursor Key เป็นปุ่มที่ทำหน้าที่ปรับหน้าจอความความคมชัดนะครับความสว่างความคมชัดของหน้าจอ อันนี้คือการปรับหน้าจอ ต่อมานะครับเรื่องของ
ครับสวัสดีครับ
ด้านขวามือด้านขวามือจะเป็นการโทรโดย
ครับผม
โดยการใช้สมุดโทรศัพท์นะครับ Phone Book Directory นะครับถ้าเรากดก็จะมี Directory หมายเลข Phone Book ซึ่งเราบันทึกเอาไว้นะครับวิธีการใช้งานก็คือกดกดด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นมานะครับหมายเลขแล้วก็กด Dial
น้องส่งมาให้ได้ไหมครับ
ก็สามารถที่จะใช้งานในการ
อ๋อ
ในการใช้งาน Cursor Key ได้เลย
อ๋อ
มีวิธีการปรับเสียงดังเบานะครับกด Speaker ตรงนี้นะครับ
ใช่ครับสามเดือน
แล้วก็กด Cursor Key ขึ้นด้านลงนะครับอันนี้ก็จะเป็นการปรับ Speaker นะครับเช่นเดียวกับการปรับเสียงสัญญาณกระดิ่งนะครับ
อ๋อก็อันนี้อาจจะต้องขออนุญาตเป็นประจำของแต่เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผม
กด Cursor Key นะครับขึ้นลงก็สามารถจะปรับเสียงกระดิ่งได้เช่นกัน
อ่า ได้ครับอ่าพอจะ
แต่ต้องโทรเข้ามาก่อนนะครับพอโทรเข้ามาแล้วก็กดขึ้นลงเพื่อจะปรับความดังเบาของเสียงกระดิ่ง
ชื่อ
อันนี้ก็เป็นการใช้งาน Cursor Key นะครับคราวนี้เราไปดู
ครับ โอเค
ฟังก์ชันข้างในนะครับ ให้เรากด Enter Key ตรงกลางนี้นะครับ ปุ่มตรงกลาง
อันนี้เพิ่ม
หลังจากกด Enter Key นะครับ
เพิ่มเมนู
จะมีเมนูย่อยนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย
อ่า
คือ Call History นะครับ
ได้ครับผม
สองร้อย คือ Contact
ได้ครับได้
สี่ร้อย นะครับ คือ User Feature นะครับ แล้วก็ ห้าร้อย คือ Phone Setting หกร้อย คือ System Setting นะครับ แล้วก็ แปดร้อย คือ Property นะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้เมนูต่างๆของส่วนของ Cursor Key เราเริ่มกันที่ หนึ่งร้อย นะครับ Call History Call History นี่เราจะใช้เพื่อจะเรียกฟังก์ชันที่โทรเข้าแล้วไม่มีคนรับ Miss Call นะครับ เบอร์ที่เรารับสายแล้ว แล้วก็เบอร์ที่เราหมุนออกนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราต้องการหมุน เช่นว่ามีคนโทรมาที่เบอร์เรานะครับ แล้วเราไม่รับสาย เราก็สามารถเรียกตัว Miss Call ขึ้นมา ก็จะมีหมายเลขขึ้นมานะครับ อันนี้ อันที่สองถ้าเกิด receive call เบอร์ไหนที่เรารับแล้วนะครับ ก็สามารถเรียกจะดูเรียกดูได้นะครับ หลังจากเรียกดูเราก็กด speaker เพื่อจะโทรออกได้เช่นเดียวกัน อันนี้คือเรื่องของ history นะครับ เช่นเดียวกับ dial number นะครับ ก็คือว่าเบอร์ที่เราเคยเคยโทรไปแล้วนะครับ แล้วก็กด speaker เพื่อจะใช้งานได้เช่นเดียวกัน ต่อมานะครับ สองร้อย สองร้อย นี่เป็นการเรียกใช้ phone book หรือไม่ก็ contact ที่เรามีการบันทึกเข้าไป จะมีเมนูเรื่องของการ search contact นะครับ แล้วก็ new contact แล้วก็การแก้ไข edit contact นะครับ search contact แล้วกดเข้าไปลองดูนะครับ ก็จะมีหมายเลขต่างๆ ซึ่งเราได้ได้โปรแกรมเอาไว้นะครับ เราก็สามารถกดเรียกเพื่อจะโทรออกโดยที่ไม่ต้องเออกดหมายเลขนั้นๆนะครับ สามารถเรียกเรียกได้เลย การ new contact ก็คือการโปรแกรมโปรแกรมเบอร์เข้าไปภายในระบบนะครับ อันนี้ก็เป็นการและโปรแกรมเบอร์ แล้วก็ edit contact คือการแก้ไขนะครับ แก้ไขเบอร์เดิม ซึ่งเราเราโปรแกรมไว้แล้วนะครับ อันนี้คือเรื่องของการใช้ contact นะครับ phone book อันนี้อย่างเช่นเรากดเลข สิบเจ็ด นะครับ เป็น ไอ ไอ เอส นะครับ แล้วกดตรงกลาง ก็จะมีเบอร์ขึ้นมา เราสามารถกด speaker เพื่อใช้งานได้เลย อันนี้คือการใช้งานส่วนของ สองร้อย นะครับ เมนู สองร้อย contact ต่อมาที่ สี่ร้อย นะครับ เป็น user feature นะครับ user feature นี่จะเป็นการเรียกใช้ฟีเจอร์ต่างๆ ของโปรแกรม อันแรกจะเป็น call voicemail นะครับเอ่อ IP พี พี เอ็กซ์ เอส วี เก้าพันหนึ่ง นะครับ แม้แต่ สองพันหนึ่ง เองสามารถที่จะใช้ลักษณะของการฝากข้อความเสียง การบันทึกเสียงไว้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรียกการเรียกฟัง voicemail ของเรา ซึ่งมีการบันทึกเสียงหรือว่าฝากข้อความเสียงเอาไว้ ต่อมานะครับ call forward ก็คือเรื่องของการฝากสายต่างๆ ไปยังหมายเลขภายในหมายเลขอื่น Paging คือการประกาศออกลำโพงต่างๆนะครับ ต่อมาก็คือเอ่อ Department Group นะครับ ก็คือการ log in log out ออกจากกลุ่ม ซึ่งเราซึ่งเราอยู่ในกลุ่มนั้นๆนะครับ เรื่องของการเอ่อ การ การรับสายแทนหรือว่ากระดิ่งเสียงเรียกกระดิ่งให้ดังเป็นกรุ๊ปเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของเอ่อ user feature ที่เมนู สี่ร้อย นะครับ ต่อมาเรื่องของ phone setting phone setting นี่เป็นการเซตเครื่องเราเองให้มีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง อย่างเช่นว่าถ้าเกิดเราเข้าไปที่ตัว display นะครับ ก็จะเป็นการเซต ตัวหน้าจอนะครับ อันนี้คือความคมชัด
พี เอส Food ตอนนั้นน้องไปวางบิลเรียบร้อยแล้วเนาะ
ต่อมาก็คือเรื่องของการ Ring Option นะครับ ดู Ring Option ตั้งอันแรกคือ Ring กับ Voice Call นะครับ Ring Volume
สมัคร
การตั้งค่าเสียงกระดิ่ง ดังเบาเป็นต้นนะครับ เรื่องของ
วางบิลเรียบร้อย
เอ่อ key key tone ให้มีเสียงกดหรือเปล่านะครับ key ในการกดปุ่ม Headset นะครับ เหมือนการตั้ง Headset ก็คือว่าการตั้งให้การตั้ง Ring Volume ของตัว Headset ก็คือว่าเสียงที่ ดังที่หูเรานะครับ ที่หูฟังตอนที่เราใช้ Headset Key Assignment เป็นการตั้งปุ่มต่างๆนะครับ อันนี้ ตั้งปุ่มต่างๆ เพื่อให้มีฟังก์ชันต่างๆ ที่เราใช้งาน ปุ่ม function key จะมีเรื่องของเอ่อสายในสายนอกนะครับ แล้วก็หมายเลขย่อ แล้วก็ฟังก์ชัน feature ต่างๆ อันนี้ Display กลับมาที่เดิมนะครับ อันนี้คือเรื่องของการตั้งค่า Phone Setting ตั้งค่า Ringing ก็สามารถที่จะตั้งเรื่องของ เอ่อเสียงเรื่องของเสียงนะครับ เรื่องของ เอ่อความดัง ต่อมานะครับ มาดูเรื่องของ System Setting อันนี้จะเป็นการตั้งเวลาของของระบบ อันนี้คือการตั้งเวลาของระบบ ถ้าเกิดเวลาไม่ตรง เราสามารถที่ตั้งใหม่ด้วยเมนูนี้นะครับ แล้วก็ตั้งเรื่องของวันที่ แล้วก็เรื่องของการบันทึกเสียงนะครับ บันทึกเสียง ตอบรับหรือว่า mailbox ต่างๆ สามารถบันทึกได้ ถ้าเกิดกดเข้าไปแล้วกด mailbox นะครับ เราก็สามารถพูดเข้าไปได้ โดยที่ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับ การฟังนะครับ แล้วก็การลบ การ record นะครับ อันนี้เรื่องของการตั้ง message mailbox ข้อความต่างๆ อันนี้คือเรื่องของเมนูของเอ่อ set System Setting นะครับ ต่อมาเรื่องของ Property Property ก็คือเรื่องของการดูข้อมูลต่างๆของระบบ อันแรกคือเครื่องเรานะครับ คือคือ phone ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหมายเลข หนึ่งสามสอง แล้วก็ใช้หมายเลขอะไรพอร์ตอะไรนะครับ ต่อมาก็คือเรื่องของระบบของเรานะครับ เป็นเวอร์ชันอะไร แมค address แล้วก็ Hardware Key Code พวกนี้เราก็จะใช้ตอนที่เราจะ ลง license นะครับ ก็ต้องมีพวกของ แมค address Hardware Key Code เพื่อจะส่งให้ทาง NEC เพื่อจะ ลงโปรแกรมของตัวระบบ ลงโปรแกรม Software License อันนี้ก็จะเป็น address นะครับเอ่อโทษทีเรื่องของการ การดู แมค address และก็ รายละเอียดต่างๆของตัว VoIP นะครับ IP address ของระบบนะครับ อันนี้จะเป็น IP address ของระบบ ตัวนี้เราจะใช้ก็ต่อเมื่อเราต้องการโปรแกรมตู้หรือไม่ก็เซตกับเครื่องอื่นๆเราก็จะใช้ IP ตัวนี้ในการในการใส่ข้อมูลลงไปนะครับ เช่นว่าต้องการใช้ พี ซี Pro โปรแกรมตู้ก็ต้องใส่ IP address ให้ตรงกับตัวตู้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของของการการใช้ property นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือการใช้งานเรื่องของ ปุ่ม cursor key ฟังก์ชันต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานเบื้องต้น รายละเอียดต่างๆ ก็สามารถที่จะทดลองใช้งานดูได้นะครับ ต้องบอกว่า cursor key นี่มีประโยชน์มากทีเดียว สามารถที่จะเซต ข้อมูลแล้วก็ ดูข้อมูลต่างๆนะครับ การใช้งานต่างๆ ได้ดีทีเดียว เช่นโทรศัพท์มือถือนะครับ เราไม่ต้องไปกดหมายเลข ให้มันยุ่งยากไม่ต้องจำนะครับ ใช้สมุดโทรศัพท์ในตู้สาขา หรือไม่ก็ใช้ดู last number ตัว ตัวหมายเลขที่เราเรียกไปแล้ว หมายเลข missed call พวกนี้ก็สามารถใช้งานได้หมด ดังนั้นต้องบอกว่าเครื่องเครื่อง IP หรือว่าเครื่องดิจิทัลของ NEC เนี่ยมีคุณสมบัติคล้ายใกล้เคียงกับการเรียกดูโทรศัพท์มือถือทีเดียวนะครับ ท่านใดที่มีเครื่องรุ่นนี้หรือเครื่องใกล้เคียงนะครับ ก็สามารถที่ใช้ Cursor Key เพื่อ สร้างประโยชน์สูงสุดให้กับการใช้งานได้ ก็ทั้งหมดของปุ่ม Cursor กับสำหรับรุ่นนี้ก็ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ท่านใดที่มีข้อสงสัยก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่บริษัท ISAC ENGINEERING หมายเลข ศูนย์ สอง สี่ ห้า สี่ เก้า สอง สาม สาม นะครับ ศูนย์ สอง สี่ เก้า สี่ ห้า สอง สาม สาม นะครับ หรือไม่ก็โทรมาที่เบอร์สายด่วนนะครับ ศูนย์ แปด แปด เก้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ เก้า เก้า นะครับ ศูนย์ แปด แปด เก้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ เก้า เก้า ทีมงานก็พร้อมที่จะรับใช้ดูแลท่าน อย่างเต็มความสามารถนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ